เว็บไซต์ข่าวอัลจาซีรีรายงานว่าเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม กลุ่มผู้ประท้วงหลายร้อยคนในอิรักได้ฝ่าระบบรักษาความปลอดภัยเข้าไปในอาคารรัฐสภาในกรุงแบกแดดและบุกเข้าไปภายในห้องประชุมเพื่อแสดงความไม่พอใจต่อการเสนอชื่อว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่มาจากพรรคการเมืองฝ่ายที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านการประท้วงของกลุ่มผู้สนับสนุนม็อกตาดาอัลซาดผู้นำกลุ่มชีอะห์มีขึ้นหลังจากพรรคกอบการประสานงานพรรคการเมืองกลุ่มมุสลิมนิกายชีอะห์ที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านได้ยื่นรายชื่อนายโมฮัมหมัดชีอะห์อัลซูดานีวัย 52 ปีอดีตรัฐมนตรีและอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ด้านนายกรัฐมนตรีมุสตาฟาอัลคาดิมีออกแถลงการเรียกร้องให้กลุ่มผู้ประท้วงออกไปพร้อมเตือนว่าเจ้าหน้าที่กองกำลังความมั่นคงมีหน้าที่ดูแลปกป้องสถาบันของรัฐและเจ้าหน้าที่การทูตจากต่างประเทศป้องกันไม่ให้เกิดภาวะไร้เสถียรภาพและความไม่สงบสุขทั้งนี้การเมืองอิรักประสบภาวะทางตันมาเกือบ10 เดือนหลังการเลือกตั้งล่วงหน้าไปเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2564 ซึ่งม็อกตาดาอัลซาดได้รับเสียงข้างมากถึง 73 ที่นั่งและให้คำมั่นว่าจะจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับกลุ่มการเมืองซุนีและเคิร์ดแต่เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเขาถูกต่อต้านอย่างหนักจนต้องนำสสในสังกัดลาออกทั้งหมดส่งผลให้พรรคกรอบการประสานงานกลายเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดในสภาผู้แทนราษฎร